สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการลง PES THAI Modifier หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ โอเคครับ เริ่มขั้นตอนแรกครับนำโฟลเดอร์ Program Data ไปวางไว้ที่ Drive C ครับ นี่ครับ เวลาเราโหลดมาได้นะครับ จะได้โปรแกรมตามนี้นะครับ Konami PES THAI Modified Program Data อยู่ตรงนี้นะครับ Copy นะครับ โอเค ผมจะไม่ Copy ให้ดูนะครับ Copy เสร็จแล้วไปวางไว้ที่ Drive C นะครับ นี่ครับ Copy เสร็จแล้วมาลงไว้ที่ Drive C นะครับ นี่ Program Data โอเคครับ เสร็จขั้นตอนที่หนึ่งครับ ไปด้วยความรวดเร็วครับ ขั้นตอนที่สองครับ ขั้นตอนที่สองอ่านวิธีนะครับนำโฟลเดอร์ Konami ไปวางไว้ที่ My Document นะครับ นี่ครับโฟลเดอร์ Konami Copy ครับ เหมือนเดิม มาวางไว้ที่ My Document ครับ My Document อยู่นี่ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วมาลงครับใน My Document เป็นอันเสร็จวิธีที่สองครับ วิธีที่สามครับ นี่ครับโฟลเดอร์ PES THAI Modifier ครับก๊อปทั้งอันนะครับก๊อปทั้งอันแล้วไปวางในก๊อปทั้งอันแล้วไปวางในตัวเกมนะครับสักครู่ครับ นี่ครับก๊อปทั้งอันครับ แล้วเอามาวางในนี้ครับ เอาโฟลเดอร์เอาโฟลเดอร์อันนี้ครับ ลากมาแบบนี้นะครับ ลากมาแล้วมาลงในพื้นที่ว่างนะครับ ปุ๊บ เสร็จแล้วก็เข้าเกมครับ เล่นจากในนี้ครับ เนี่ยเข้าเกมผ่านจากอันนี้ครับ หรือมีอีกวิธีหนึ่งครับ วิธีที่สองครับ ให้เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้นะครับ เสร็จแล้ว Copy ทั้งหมดครับ นี่เป็นวิธีที่ผมใช้นะครับ เสร็จแล้ว Copy มาครับ แล้วเอามาวาง แล้วเอามาวางตรงนี้ครับ กด Ctrl แล้วก็วาง เอาก๊อปทั้งหมดแล้วมาวางทับตรงนี้ให้หมดเลยครับ แต่ก่อนจะทำวิธีนี้ให้ลบ Kit Server สิบสาม ทิ้งก่อนนะครับ แล้ววางให้เสร็จหมดครับ ทุกอย่างจะเป็นอันเล่นได้ตามปกติครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบการสอนลง PES THAI Modifier หนึ่งจุดหนึ่ง แบบรวบรัดเร็วสุดๆ ไว้เท่านี้แล้วกันครับ ขอบคุณครับ